เทสเครื่องนะครับของคุณยิ่งศักดิ์ลำปางนะครับ ตัวนี้ ภาค ดี ซี to ดี ซี ใช้ได้นะครับ แต่ภาคอินเวอร์เตอร์มีปัญหา เปลี่ยน ไอ จี บี ที นะครับ สองเจ็ด เอ็น หกศูนย์ นะครับ เปลี่ยนไปอยู่สองตัว ตอนนี้มีไฟจ่ายเข้ามานะครับที่ สามสิบห้า โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ เปิดเครื่อง ปึ๊บ หน้าจอขึ้นนะครับ ตอนนี้มีการดึงกระแสนะครับ จ่าย ออกมาเป็น วัตต์นี่นะครับ เป็นพลังงาน ผลิตไฟได้ที่หนึ่งร้อยกว่านะครับ ตอนนี้ ตามมาตรฐานนะครับ เครื่องนี้รับได้ที่ สูงสุดนะครับที่ สี่สิบห้า โวลต์ ทำงานได้ดีที่ สามสิบห้า จนถึง สามสิบเก้า นะครับ สามสิบเก้า สี่สิบ ก็ ต่อไม่ควรเกิน สาม แผงนะครับ ผมลองเพิ่มไปที่ สิบแปด แอมป์นะครับ ลองดูนะครับว่าจะดันได้เท่าไหร่ ขึ้นแล้วนะครับ เป็น หนึ่ง แอมป์ สามร้อยห้าสิบ ปกติ ก็เดี๋ยวพัดลมต้องทำงานนะครับ เมื่ออุณหภูมิได้ที่ อ่า ทำงานแล้ว หนึ่งจุดเก้า โอ้ย สายร้อนนะครับ ต้นทางนะครับ จ่ายออกมาที่ ห้าร้อย กว่าวัตต์นะครับ จุดนี้ก็ต้องใกล้เคียง ห้าร้อย นะครับ ดูกระแสที่ผลิตได้ มันจะรันดอมนะครับ หมุนวนไปแบบนี้ หนึ่งจุดแปด ยังไม่ถึง สอง แอมป์นะครับ สองสองสี่ สี่ร้อย กว่าวัตต์ ก็เกือบ ห้าร้อย นะครับ เนื่องจากสายผมมันเส้นเล็กนะครับ โอ้ยร้อนนะครับ ลดกระแสก่อน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เครื่องนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ